ของที่แต่งทุกๆวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทุกๆวันน่ะใช้แค่นี้ นี่คือถ้าเกิดบ้านไฟไหม้แล้วเหลือเครื่องสำอางเท่านี้เขาอยู่ได้ คือจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ดูแลผิวหน้าตัวเองเลย แต่มีสิวแบบปีละครั้งเลย
แล้วเวลาไปงานอย่างเงี้ยมารีทำไง
ก็แต่งเองส่วนใหญ่
เคยแบบเจอคนที่แบบไม่ถูกใจอะไรอย่างงี้ไหม
อยู่แล้ว
ไม่บอกแล้วทำไงอะ
ก็แก้
แอบแก้เอง
บางทีก็ไม่แอบ
แล้วมีผู้ชายทักป่าว่าเฮ้ยแต่งหน้าลุคนี้ไม่โออะไรเงี้ยเฮ้ย
ถ้าพูดแบบนั้นนะ โอ้โห rooftop ปะถีบตกไปเลย พอไม่แต่งก็จะแบบไม่แต่งหน้าหน่อยเหรอ เพศผู้ชายมันเป็นเพศที่แบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ และนี่ก็คือรายการใหม่ของเราค่ะ ก็คือรายการเคาะโต๊ะนั่นเองค่ะ จะเป็นรายการที่เราจะบุกบ้านแขกรับเชิญนะคะ ไปดูว่าเขามีเครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่า อี พี แรกเปิดประเดิมด้วยความยิ่งใหญ่ เราได้รับเกียรติมาจากนางเอกเขาให้เกียรติเรานะคะ นั่นก็คือคุณมารีเบรินเนอร์นั่นเองค่ะ มารีสวัสดีเฮ้ยสวยมาก เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ผันตัวจริงๆชีเจอมารีนานมาก ครั้งแรกเจอที่ไหน
จำไม่ได้แล้วงานแฟร์ว่าสมัยก่อนแบบขายของอะไรเงี้ย
เป็นแม่ค้าออนไลน์ยุคแรก
เครื่องสำอางดิฉันมาก่อนทุกคนเลยจ้า แล้วก็ไปก่อนทุกคนเลยจ้า
ตา
แดมี ชื่อแบรนด์ว่าแดมี
แต่ยุคนั้นก็คือมารีมาก่อนการ ก็คือเป็นลิปสีม่วง ลิปสีอะไรนะ ชีจำได้แล้วดีมาก
ใช่ ใช่
ลิปสีม่วง
เขาเคยชอบแต่งหน้ามากๆ
แล้วก็คือผันเปลี่ยนมาเป็นแบบทำอย่างอื่นแทน
คือมันเหมือนแบบการที่เราจะขายสินค้าในมุมที่เป็นแบบเออ feel แบบสินค้าดาราอะไรเงี้ย เหมือนเราต้องใส่ตัวเองลงไปในสินค้าเยอะมาก พอมันไม่ใช่เราแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่ามัน fade ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ตัวของเราลงไปแล้ว พอการแต่งหน้าเราเริ่มแบบเริ่มเหมือนคนปกติมากขึ้น ก็เลยเริ่มแบบไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อย push ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆอะตอนสมัยเรียนอะเป็นเด็กขี้เหร่ที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นอะจำได้ตอนเด็กๆตอนแบบ high school อะไรเงี้ย เขียนอายไลเนอร์อย่างเดียว
อ่า
แล้วแบบไหลๆอะ
อ่าฮะ
จนดูเป็นแบบเหมือนเด็ก emo อะเพราะแบบแต่งหน้าไม่เป็น
เฮ้ย แล้วคือมารีคือเข้าวงการตั้งแต่แบบอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบเจ็ด
ก็เริ่มแต่งหน้าเองเลยไหมตอนนั้น
พอเริ่มเหมือนแบบได้แต่งกับช่างได้อะไรเงี้ย เริ่มเห็น เฮ้ย แต่งแบบนี้สวยดีว่ะอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแดมีตอนนั้น
โอ้งั้นหลังจากนี้เดี๋ยวขอไปเคาะโต๊ะดูหน่อยว่ามารีมีเครื่องสำอางอะไรบ้าง
รู้สึกว่าทุกคนต้องคาดหวังเยอะมากอะ
ต้องไปดู เฮ้ยทุกคนนี่คือครั้งแรกของรายการแบบใน YouTube ที่ได้มาบุกบ้านมารีอะอ่ะให้มารีนำเลย
คือตรงนี้ค่ะ
ว้า ว มีโต๊ะแต่งหน้าแบบจริงจังมากเลยอะแสดงว่ามารีต้องเป็นคนแต่งหน้าเอง
แต่งหน้าเองใก็ถ้าเกิดเป็นงานที่แบบไม่ได้ยิ่งใหญ่มากถึงขนาดแบบเป็นโฆษณาหรือเป็นอะไรค่ะเนี่ยก็แต่งเอง
ทุกวัน นี่ก็คือมุมแต่งหน้า มุมความสวยความงามแอบดูรูปนิดหน่อยนี่มีรูปผู้ชายผู้ชายแถวนี้หรือเปล่า
ใช่ มีมีแต่เด็กๆ
อ๋อ อ่ะแล้วเดี๋ยวขอดูเครื่องสำอางหน่อยนะว่าของที่แต่งทุกๆวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทุกๆวันน่ะใช้แค่นี้
เฮ้ย
นี่คือกระเป๋าที่แบบไม่ว่าเราจะแบบออกไปข้างนอกออกไปไหนก็ตามก็คือพกใส่กระเป๋าไป
เล็กกว่ากระเป๋าเครื่องสำอางในรถชิกอ่ะ
นี่คือถ้าเกิดบ้านไฟไหม้แล้วเหลือเครื่องสำอางเท่านี้เขาอยู่ได้ เลย
ขอดูได้ไหมว่ามีอะไรบ้างโอ้
shading หนึ่งแป้งหนึ่งคิ้ว
ระหว่างวันมารีเติมหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
สิ่งเดียวที่จะเติมคือลิป
มีลิปที่ใช้แบบประจำมา
Dior Lip Glow เบอร์ศูนย์ศูนย์สี่มาประมาณยี่สิบแปดแท่งแล้วก็ใช้มาประมาณสามปีไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ก็ดี
อ่าของทรีซี
ของทรี
อ
ซี อี เหมือนกัน
ี
ก็เป็นคล้ายๆกันเหมือนลิปมันที่มีสี
อันนี้มารีใช้มานานยัง
เคยใช้หลายตลับแล้ว
สิบปีที่แล้วฮิตมาก
ใช่ ใช้ดีมากเลย
มันคือ Rimmel Bronzer แล้วมารีจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่แต่งหน้ากันอะแต่งหน้าตอนไหน
คือแบบเหมือนขโมยลิปแม่มาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ซื้อแบบตลับแบบ makeup เด็กอะเหมือนพวกตลับอายแชโดว์สีสีแล้วก็มีแบบลิปเอออะไรอย่างเงี้ย
บาร์บี้คิตตี้ต่างๆแล้วเป็นนางเอกอย่างงี้มารีดูแลผิวยังไงบ้าง
ที่ไม่ดูแลผิวหน้าตัวเองเลย แต่ก็พยายามทาครีมบ้างเหมือนถ้าสมมติว่าเรามานั่งอยู่ตรงนี้ตอนกลางคืนแล้วเออเห็นครีมโอเคทาครีมซะหน่อยแต่ด้วย routine แล้วอะปกติจะเป็นคนที่ตื่นมาล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าเลยแบบไม่ทากันแดดไม่ทาอะไรเลย
โอเคเขาโชคดีที่เขาสวยแล้วมารีเคยไปเรียนแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
พอเราแต่งกับช่างบ่อยเนาะเราก็จะเห็นว่าช่างคนนี้ทำแบบนี้ว่าอะไรเงี้ย
เคยแบบเจอคนที่แบบไม่ถูกใจอะไรอย่างงี้ไหม
อยู่แล้ว
ไม่ชอบ แล้วทำไงอะ
ก็แก้
แอบแก้เอง
บางทีก็ไม่แอบก็พูดกับเขาดีๆทุกคนจะมีประสบการณ์ที่เหมือนกับว่ากลัวกลัวพวกช่างใหญ่อะไรเงี้ยช่างเขาก็จะมีความแบบมีมีอีโก้ของเขาเนาะว่าแบบแต่งแบบนี้เธอสวยแต่สำหรับเขาอะเขารู้สึกว่าการแต่งหน้ามันไม่ใช่แบบสวยอย่างเดียวมันคือแบบคนที่ถูกแต่งเขาต้องมั่นใจด้วย
เป็นตัวแม่ ถ้าสมมติมารีเลือกได้สามอย่างเลือกอะไรบ้าง
เขาจะเลือกเป็น
ที่ปัดแก้ม
ดินสอเขียนคิ้ว สิ่งนี้เพราะว่าเป็นทั้งแป้ง primer
แอบเห็นรู้จักไหมพี่ฝน
รู้จักไหม
แป้งเขียวเซรีน่า
ในตำนานเหรอ
เวลา cast โฆษณาตอนเด็กๆช่างทุกคนจะใช้เพราะว่าถูกหนึ่งแล้วก็สองแบบปกปิดสุดๆเวลาเราขี้เกียจรองพื้นขี้เกียจคอนซีลเลอร์ขี้เกียจอะไรทั้งนั้น
อันไหน item ไหนที่รู้สึกว่าอ่ะทุกบ้านควรมีหรือว่ามารีแนะนำเลย
จริงๆชอบไอ้นี่มากนะครีม shading แบบเนียนมากและสีดีมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวไปลองบ้างนะคะ bronzer เนื้อครีม
เออ
ของแม่เฟนตี้ อยากเห็นแบบน้ำหอมชีบ้านน้ำหอมมาก
เขาไม่บ้าน้ำหอมเลยค่าใช้เนี่ย Jo Malone Peony มาแบบหลายขวดมาก
ก็คือกลิ่นเดียวตลอดไป
กลิ่นเดียวตลอดไปใช่มันกินคู่ใจอะ
อันนี้คือกลิ่นมารีถ้าผู้ชายคนไหน
อยากดมก็ไปดมในช็อป Jo Malone เนาะ
ทุกคนอาจจะเห็นว่าหุยมารีสวยมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามีตรงไหนที่เราแบบไม่มั่นใจเป็นจุดที่เราไม่ชอบเลยไหมบนใบหน้า
หน้าเราเนี่ยด้านขวาทั้งหมดจะตกกว่าข้างซ้ายก็เลยจะชอบหน้าตัวเองฝั่งนี้มากกว่าแต่ว่าถ้าจุดที่แบบรู้สึกว่าขาดก็คือคิ้ว คือเป็นคนแบบมีหัวคิ้วแต่หางคิ้วแบบไม่ค่อยมีขนคิ้วเพราะจริงๆเหมือนคิ้วตกแล้วพอเรากันอะมันก็เลยกลายเป็นหางเหลือน้อยแล้วจริงๆก็เคยไปสักคิ้วคือเรารู้สึกว่าการสักคิ้วให้มีโครงอะโอเคก็ work นะแต่ว่าคนที่คาดหวังว่าคิ้วเวลาสักอะว่ามันจะเป็นเหมือนในในคลิปที่เราเห็นกันใน ไอ จี เนาะมันไม่จริงเพราะว่าเนื้อผิวที่ไม่มีขนอะถ้าเกิดหน้ามันหรือเหงื่อออกอะไรเงี้ยคิ้วก็จะเงาเพราะฉะนั้นน่ะยังไงการเขียนคิ้วก็ต้องมีการปัดฝุ่นสำหรับคนที่คิ้วน้อย
ประสบการณ์เรื่องนี้ไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
ก็ขนคิ้วเรามันแน่นไง
ต่อขนตาแล้วก็สักคิ้วอะข้อดีข้อเสียคืออะไร
มันเหมือนเวลาเราติดขนตาปลอมอะถ้าเกิดเราเลือกเบอร์ที่สวยอะยังไงมันก็จะสวย ต่อให้เราแต่งหน้าแบบหนักเบายังไงอะมันจะสวยด้วยขนตาเบอร์เบอร์นี้อะไรเงี้ย เหมือนถ้าเราเจอร้านต่อขนตาหรือช่างต่อขนตาที่เราแบบถูกใจที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับเรา อย่าไปเปลี่ยน คือคนจะรู้สึกว่าต่อขนตาแล้วขนตามันร่วง จริงๆแล้วขนตาจริงของเราอะมันมีอายุแค่สามอาทิตย์
ก็คือขนตาเส้นเก่าอ่ะมันจะยาวออกมาพอสามอาทิตย์ปุ๊บมันก็จะร่วงแล้วมันก็จะขึ้นใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
แต่การต่อขนตาห้ามไปแกะ แต่นี่คือไม่ได้ปัดมาสคาร่ามาประมาณห้าปีแล้วนะ เพราะว่าต่อขนตาตลอด
จริงเหรอแล้วอย่างนี้มีมาสคาร่าไหม
ถ้าปัดขนตาล่างก็จะใช้ Maybelline ตลอดชีวิต
ไอตัวนี้ Hyper Curl เอาจริงเครื่องสำอางมารีคือจับต้องได้ของจริง
แพงเลย
ไม่แพงเลยเคยลืมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ประจำ คือเป็นก็เป็นคนสายปาร์ตี้อะเนาะ
เออ
<laughs> ชอบดื่มอะเนาะ คือเราจะปัดคิ้วทุกวัน ปัดคิ้วแบบอ๋อ อันนี้อีก item หนึ่งโคตรดี ถ้าเกิดใครที่แบบชอบแบบคิ้วฟูคิ้วตั้งนะคะ ตัวเดียวจบ
ได้หลาย item แล้วนะวันเนี้ยจด
เมื่อกี้พูดอะไรวะกำลังจะพูดอะไรสักอย่าง
บอก พูดเรื่องไอ้นี่ไม่ได้ล้างหน้า
เออไม่ให้ล้าง
อ๋อ
อ่าล้างหน้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
หน้า
จริงๆอาจจะโชคดีของเราที่เราเป็นคนแบบไม่ดูแลผิวแล้วผิวก็ไม่แพ้อะไร บางทีตื่นเช้ามาแบบเมื่อคืนล้างหน้ายังวะอาบน้ำยังวะ นี่จับคิ้วก่อนเลยว่าคิ้วมันหายแข็งหรือยัง
โอ๊ย
เคยแพ้ไหมเคยแพ้แบบหน้าไปต่างประเทศแล้วแพ้หรือว่าแบบไปแต่งหน้ากับช่างหน้าแล้วหน้าแพ้อะไรเงี้ย
ไม่เคย ไม่เคยแพ้อะไรเลย มีสิวแบบปีละครั้งเลยอะ
ขอไปแบบเคาะต่อข้างหลังตรงนี้เลยแต่ว่าลูกค้าขอสีชมพูอ่ะเฮ้ยเขามีว่ะแต่เป็นชมพูแบบ
คือมันก็มีแทรกๆซึมๆบ้าง ในชีวิตประจำวันมันไม่ใส่ไงนึกออกปะ
แล้วชุดเดทอะนับดิ
เออมีประมาณเจ็ดตัวซื้อเองไหมอันเนี้ย
อันนี้ของเพื่อนสนิทยืมมา อันนี้เคยจะเป็นงานแต่ง
อ๋อธีมสีเขียว
แล้วก็ซื้อมายังไม่ได้ใส่อันนี้ชุดของเพื่อนยืมมาถ่ายรีวิว
จริงแล้วถ้ามี
แล้วเวลาไปงานอย่างเงี้ยมารีทำไงทั้งหน้าและผมชุดต่างๆ
ชุดส่วนใหญ่ก็ให้เพื่อนช่วยหาให้ เพื่อนที่แบบเป็นสไตลิสต์ ถ้าหน้าก็แต่งเองส่วนใหญ่ ผมก็จ้างช่างเอา
แล้วมารีเคยไปแบบสมมติไปเดทอะไรเงี้ยแล้วมีผู้ชายทักป่าว่าเฮ้ยแต่งหน้าลุคนี้ไม่โออะไรเงี้ย
ไม่เคย ถ้าพูดแบบนั้นนะ
เฮ้ย
โอ้โห รูฟท็อปปะ ถีบตกไปเลย ใครมันจะพูดอย่างนั้นโคตรแย่เลย
เฮ้ยทำไมชีเจอประจำเลยวะ คือบางทีเราแต่งตามธีมไง ไปดูคอนเสิร์ตร็อกเงี้ยเขาก็จะถามว่าแบบแต่งหน้าอะไรอะวันเนี้ย
แต่คำพูดเนี้ยเคยเจอบ่อย แต่งหน้าไปไหนอ่ะ พอไม่แต่งก็จะแบบไม่แต่งหน้าหน่อยเหรอ เอา
เคย
เพศผู้ชายมันเป็นเพศที่แบบ
เคยเป็น คือพอไม่แต่งหน้าเขาจะชอบมาแซะแหมพอไปงานอีเวนต์ไปหาเพื่อนอะสวยมาก แต่มาเจอเขาอะไม่สวยเลย แล้วพอวันไหนเราแต่งหน้าเต็มแล้วแค่แบบแค่กินข้าวดูหนังอยู่ที่บ้านทักเราแต่แต่งหน้าไปไหนอะแต่งตัวไปทำอะไรอะก็เลยถามมันว่ามึงแล้วมึงต้องการอะไรสรุป
แล้วหน้าสดสองคนรอดไหม
แล้วแต่วัน มันจะมีวันที่รอดกับวันที่ไม่รอด
ถามจริงเรามารีปาร์ตี้เยอะอะหน้ามันไม่ยมหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นเครื่องสำอางติดดี ไอจิตใจความร่องรอยข้างในอะมันอาจจะไม่ปกติแต่ว่า
แจ่มว่ะ เฮ้ยแจ่มว่ะเพราะอย่างชีไม่ได้เลย
มันจะมีหลายคนที่แบบว่าเวลากินเหล้าเยอะเราจะแต่งหน้าไม่ติด
ใช่ใช่
เออแต่ของมึงอะ
ติดสุดๆแบบดูดซับเลยอะ
โอเคทางของเขาจริงๆ เออวันนี้เคาะโต๊ะเหรอได้อะไรจากมารีจริงๆอ่ะได้เทคนิคคิ้วนะไอคิ้วส่วนที่มันมีขนน่ะมันจะไม่มัน
ใช่
แต่ส่วนที่มันไม่มีขนนะมันจะมันแล้วมันก็อาจจะทำให้คิ้วมันหลุดเลือนแล้วก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าถ้าผู้ชายทักเราเมื่อไหร่อีกเตะแม่งลง rooftop แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่ต้องแต่งหน้าเยอะได้ถ้าเบ้าหน้าดีปาร์ตี้ให้เยอะๆนะคะหนูๆมันจะได้ซึมล้อเล่น <laughs> อ่ะวันนี้ขอบคุณมารีมากเลย
ขอบคุณที่มาค่ะ
ที่ให้เรามาเยี่ยมนะคะเฮ้ยมีของมีของให้เป็นรองเท้าแตะนะคะ
เอาไปแตะหน้าเอาไปแตะหน้า
ใช่
รู้ไซส์เขาเหรอ
คาดเดา
บอกเลยว่าใส่ไม่ได้ ใส่ได้วะ
เห็นป่ะมองด้วยตาเปล่ารู้เลยเดี๋ยวทำท่าเคาะโต๊ะซะหน่อย เคาะโต๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะหนูคิดเองคิดเองเลยเมื่อเช้านี้ขอบคุณค่ะ